สนามบิน aot ลงประตูไหนใกล้ row อะไรที่สนามบินดอนเมืองสำหรับอาคารหนึ่งผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ อาคารนี้จะมีทั้งหมด แปด ประตูค่ะ มาเริ่มที่ประตู หนึ่ง ประตูนี้จะอยู่ใกล้กับ service hall ค่ะ ประตู สอง จะใกล้กับ row หนึ่งค่ะ ไทยแอร์เอเชีย ประตู สาม ทางซ้ายจะใกล้กับ row สอง ส่วนหันขวาจะใกล้กับ row สามค่ะ ไทยแอร์เอเชีย ชิงเต่าแอร์ไลน์ไชน่าเอ็กเพรส แบมบูแอร์เวย์ส ประตู สี่ ใกล้กับ row สี่ แอร์เอเชีย ประตู ห้า ทางซ้ายจะใกล้กับ row ห้า ส่วนหันขวาจะใกล้ row หกค่ะ ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ เมียนมาแอร์เวย์ บาติกแอร์ ประตู หก ใกล้ row เจ็ด ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ นกแอร์ เซบูแปซิฟิกแอร์ ประตู เจ็ด ใกล้ row แปด ไทยไลออนแอร์นั่นเองค่ะ ส่วนประตูสุดท้าย ประตู แปด ของอาคารนี้ จะใกล้กับทางเชื่อมอาคารไปยังอาคาร สอง ผู้โดยสารภายในประเทศค่ะ